เจริญพรญาติโยมทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับรายการ Meditate Against COVID-19 หรือหยุดใจชนะภัยโควิด -19 วันนี้เราก็กลับมานั่งสมาธิกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตราบใดที่สถานการณ์โควิดยังไม่หายไปจากโลกเนี่ยเราก็ยังคงประมาทไม่ได้นะเพราะว่าในหลาย ๆ ประเทศก็ยังคง น่าเป็นห่วงอยู่นะพระอาจารย์ก็ได้ไปร่วมอบรมนะครูผู้สอนสมาธิให้กับชาวต่างประเทศ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยหันมาเห็นความสำคัญกันเลยทีเดียวนะเพราะก่อนหน้านี้จะบอกว่าชีวิตเป็นทุกข์เนี่ย หลายๆคนในโลกเนี่ยก็มองไม่ออกว่าชีวิตเราเนี่ยเป็นทุกข์ได้อย่างไรเนาะแต่ว่าพอเจอสถานการณ์โควิดนะจะไปทำงานก็ไปไม่ได้ ลูกจะไปโรงเรียนก็ไปไม่ได้ เศรษฐกิจก็แย่สถานการณ์ทางการเมืองหลายๆอย่างอีกแม้กระทั่งเรื่องโรคระบาดอีกก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเครียดไปหมดเลยนะตอนนี้ถ้าพูดว่าชีวิตเป็นทุกข์เนี่ยหลายๆคนก็ เกิดความกระจ่างมากขึ้นจริงๆนะวันนี้พระอาจารย์ก็จะมีเรื่องราวดีๆกับชาวต่างประเทศที่ ตั้งใจหันมาประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพระอาจารย์อยากจะมีข้อความจากพระไตรปิฎกนะเป็นเรื่องราวของพระสารีบุตรซึ่งจะเกี่ยวกันอย่างไรนั้นเราลองมาฟังกันเลยนะ สมัยหนึ่งพระสารีบุตรเนี่ยไปสู่หิมวันตรประเทศไม่กวาดพื้นก่อนเข้านิโรธสมาบัติ พระผู้มีพระภาคก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงทราบความที่พระสารีบุตรเนี่ยไม่กวาดพื้นก่อนนั่งจึงเสด็จมาทางอากาศและแสดงรอยพระบาทไว้ในที่ซึ่งไม่ได้กวาดข้างหน้าพระเถระและเสด็จกลับ พระเถระออกจากสมาบัติแล้วเห็นรอยพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ เกิดความละอายและความเกรงกลัวอย่างแรงกล้าคุกเข่าลงคิดได้ว่าพระศาสดาเนี่ยทรงทราบความที่ว่าเราไม่กวาดพื้นก่อนนั่งแล้วหนอบัดนี้เราจะขอให้พระองค์ทำการทักท้วงในท่ามกลางสงฆ์จึงไปสู่สำนักของพระทศพลถวายบังคมแล้วนั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า เธอไปไหนสารีบุตร แล้วตรัสว่าบัดนี้การที่ไม่กวาดพื้นก่อนนั่งเนี่ยไม่สมควรแก่เธอผู้ตั้งอยู่ในตำแหน่งเป็นรองถัดจากเราไปนะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้สรรเสริญนะอานิสงส์ของการกวาด นะเพื่อ สมมุติว่าเราจะไปนั่งสมาธิเนี่ยอย่างกรณีของพระสารีบุตรเนี่ย ท่านก็เป็นอัครสาวกฝ่ายขวาเนาะ ทีนี้ภารกิจต่างๆของท่านเนี่ยก็คงจะมากมายท่านก็คงจะกะว่านั่งสมาธิแป๊บเดียวก็เลยกวาดบริเวณที่ท่านจะนั่งเท่านั้นแต่ว่าท่านไม่ได้กวาดใน ทั้งหมดของทั้งบริเวณ นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงไม่สรรเสริญในการกระทำของพระสารีบุตรเพราะว่าท่านทรงสรรเสริญว่าการทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในเนี่ยเป็นสิ่งที่นักปฏิบัติธรรมควรจะทำนะอันนี้เมื่อเราลองกลับมานะมองกลับมาถึงตัวเราเองถ้าเราอยากจะมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็ควรที่จะให้เวลากับการทำความสะอาดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในไปควบคู่กันนะซึ่งก็เป็นบทเรียนที่พระอาจารย์เนี่ยได้ไปช่วยอบรมครูผู้สอนสมาธิชาวต่างประเทศนะผ่านทางระบบออนไลน์เลยเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็ เกิดอยากที่จะเอาความรู้ทางด้านสมาธิเนี่ยไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะวันนี้พระอาจารย์ก็มีเรื่องราวนะเพราะว่าบทฝึกบทแรกเลยเนี่ยก็คือว่าชาวต่างประเทศทุกคนที่อยากจะฝึกสมาธิแล้วก็อยากจะทำหน้าที่กัลยาณมิตรเอาสมาธิเนี่ยไปแบ่งปันให้กับชาวโลกให้กับคนในประเทศตัวเองเนี่ยจะต้องผ่านบทฝึก UG5 เสียก่อนนะหรือว่า Universal Goodness ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการทำความสะอาดนั่นเองนะอาจารย์ก็ให้เขาส่งรูปมาเดี๋ยวเราลองมาดูรูปกันนะรูปแรกเนี่ยเป็นรูปจากประเทศเบลีสนะนี่เป็นห้องนอนนะดูน่านอนมากเลย สาเหตุหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขานะ ได้ทำความสะอาดก่อนที่จะนั่งสมาธิทุกครั้งนะเพราะเขาบอกว่า นะเขาได้นั่งสมาธิในห้องนอนนี่แหละซึ่งเขาได้ทำความสะอาด เป็นบทฝึกที่จะทำให้ใจเนี่ยพร้อมกับการทำสมาธินะซึ่งก็ถอดบทเรียนจากในพระไตรปิฎกมาเลยนะว่าถ้าไม่ทำความสะอาดห้องนอนของตัวเองแล้ว ใจที่ทำสมาธิในขณะนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าไปสู่ความละเอียดที่ลุ่มลึกขึ้นไปได้นะนี่ภาพที่สองนี่ก็จะเป็นห้องนอนจากประเทศโคลอมเบียนะฮะซึ่งก็เช่นเดียวกันเนาะเราเห็นภาพห้องนอนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะทำ ที่จะฝึกฝนอบรมตัวเองทั้งภายนอกและภายในด้วยกันทั้งนั้นเนี่ยภาพที่3เนี่ยเป็นห้องนอนจากประเทศโคลอมเบียอีกเช่นเดียวกันนะ เรามาดูห้องนอนของเราเราได้ทำความสะอาดห้องนอนได้จัดเตียงทุกครั้งที่ตื่นนอนหรือเปล่านะครับ ภาพที่4เนี่ยเป็นห้องนอนของประเทศฮอนดูรัสนะซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นบุคคลที่สมัครนะที่จะเป็นครูสอนสมาธินะในช่วงเวลาโควิดเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ได้เริ่มทำ Facebook Live แล้วก็สอนสมาธิออนไลน์กันเลยทีเดียวนะซึ่งวันหลังเนี่ยพระอาจารย์ก็จะมีเรื่องราวของบุคคลเหล่านี้มาแบ่งปันกันเพิ่มเติมนะอีกห้องนึงเนี่ยเป็นห้องจากประเทศเม็กซิโกนะ จะสังเกตว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีห้องนอนที่อาจจะแตกต่างกันไปบ้างแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทุกประเทศเหมือนกันหมดเลยเนี่ยคือความสะอาดในห้องนอนความเป็นระเบียบเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นอันนี้มาดูห้องนอนของประเทศเปรูกันบ้างนะ นี่เป็นประเทศเปรูแล้วก็อันนี้ก็อีกห้องนึงนะประเทศเปรูเหมือนกันนะฮะ ซึ่งภารกิจในการจัดที่นอนเนี่ยจะต้องทำหลังจากตื่นนอนและต้องทำเป็นประจำทุกๆวันด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำความสะอาดทั้งภายนอกและภายในเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเป็นคนเบลิสนะฮะเป็นคนเบลิสที่กำลัง ทำความสะอาด ห้องนอนตัวเองอยู่นะฮะแล้วก็นอกจากการทำความสะอาดห้องนอนแล้วเนี่ยก็ยังต้องทำ UG5 ใน 5 ห้องด้วย 5 ห้องมีอะไรบ้างนะฮะไหน ทุกคนนะลองเดาซิว่าห้องที่ 1 ใน UG5 เนี่ยใน 5 ห้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะห้องที่ 1 ก็คือ ห้องนอนนั่นเองนะห้องที่ 2 คือห้องน้ำนะฮะห้องที่3เนี่ยอันนี้จะเป็นห้องแต่งตัว หรืออาจจะเป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้นะมาดูห้องที่ 3 กันเนี่ยเป็นตัวอย่างนะฮะของคนเม็กซิโกเนี่ยเขาก็เปิดให้ดูเลยนะว่า เนี่ย ก่อนที่เขาจะ ฝึกสมาธิเนี่ยนอกจากการทำความสะอาดห้องนอนแล้วเขายังจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นระเบียบอยู่เสมอ ซึ่งการที่เราจัด ตู้เสื้อผ้าก็ดีห้องนอนก็ดีเป็นระเบียบอยู่เสมอเนี่ยใจเราก็จะถูกจัดระเบียบไปด้วยนะฮะอันนี้มาถึงห้องที่ ตะกี้เราพูดถึงห้องน้ำไปนะฮะห้องน้ำนี่ก็มีคนโคลอมเบียเนี่ย ภาพนี้เขา เปิดให้ดูเลยนะฮะทำความสะอาดห้องน้ำนะซึ่งก็เป็นบทเรียนที่เขาได้จากตอนที่มาอบรมที่ประเทศไทยนะที่พระอาจารย์ได้เคยแนะนำไปนะว่าถ้าจะให้ใจเราสะอาดแล้วเราจะต้อง ขัดส้วมของเราให้สะอาดด้วยเพราะว่า มันจะเป็นการทำความสะอาดทั้งภายนอกและภายในนะ ซึ่ง นอกจาก ห้องนอนห้องน้ำตู้เสื้อผ้านะแล้วก็มีห้องอาหาร และห้องสุดท้ายก็คือที่ทำงานอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำงานของประเทศโคลอมเบียนะเขาก็ได้จัดที่ทำงานให้ดูเขาบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่เขาได้ทำงานในโต๊ะทำงานนะที่โล่งๆใจของเขาก็จะปลอดโปร่งและคิดงานได้ สะดวกนะคิดงานได้คล่องแคล่วเลยทีเดียวมีความคิดสร้างสรรค์และก็มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนะซึ่งครูสอนสมาธิเหล่านี้เนี่ยได้บทเรียนไปว่าถ้าอยากที่จะให้สมาธิพัฒนาก้าวหน้าจะต้องเริ่มจากความสะอาดซะก่อนนะและความสะอาดที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือความสะอาดความเป็นสะอาดและความเป็นระเบียบ5อย่างนะที่เราเรียกว่า UG5 นั่นก็คือสะอาด ระเบียบสุภาพ ตรงต่อเวลาและสมาธิซึ่งก็จะเกิดการพัฒนาที่ลุ่มลึกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะต้องทำใน5ห้องนั่นก็คือ ห้องนอนห้องน้ำตู้เสื้อผ้าหรือห้องแต่งตัว ห้องอาหารหรือครัวของเราแล้วก็ที่ทำงาน นะเราก็ลองมาสังเกตตัวเราเองดูว่าเราได้ทำความดีสากลหรือ UG5 เนี่ยใน 5 ห้องชีวิตของเราได้อย่างสมบูรณ์แล้วหรือยังนะถ้ายังเนี่ยเราก็ต้องเริ่มกันเลยนะเพราะว่าพรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรมและเราก็จะได้มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีขึ้นไปตามลำดับและเมื่อถึงเวลาใกล้ๆกับออกพรรษาอาจจะเป็นเวลาที่หลายๆคนเนี่ยสมหวังได้เข้าถึงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันทุกๆคนก็ขอเจริญพร